สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับบักมูลาเลส นะครับ แล้วทุกคนสงสัยพี่ทำไมให้ ผมดู footage อะไรแบบนี้โอเคครับผมจะ ไม่ดูฮะ แล้วทุกคนก็ดูภาพเงียบเอาแล้วกัน โอ้ขาตั้งกล้องหลุด ทุกคน footage อย่างนี้คุณอยากได้ไหม นะ เดี๋ยว intro ไม่เป็นไรนะผมใส่รูปแทนให้ก็ได้นะ หน้ากล้องกับหลังกล้องเนี่ยคนละอย่างกันเลยนะทุกคน เราจะพูดถึงบักโมราเลสนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดู ให้ฟังเสียงคลิกที่สุดแสนไพเราะนะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินอะไรนะเพราะว่า ผมเอาไมค์ไปจ่อ นี่นะ นะทุกคน ฟังเสียงกรอบกรอบเลยนะทุกคนสไปเดอร์แมนพังงานสู่จักรวาลแมงมุม หรือภาษาอังกฤษSpider-Man Into the Spider-Verse เป็นภาพยนตร์คอมพิวเตอร์แอนิเมชัน ซุปเปอร์ฮีโร่ จากประเทศอเมริกาแหละ ออกฉายเมื่อปีพ.ศ. 2561 ดัดแปลงจากตัวละครสไปเดอร์แมน ไมล์โมราเลส จากมาเวลมิก อำนวยสร้างโดย โคลัมเบียพิกเจอร์และโซนี่พิกเจอร์แอนิเมชั่นภาย ใต้ความร่วมมือ กับมาเวล จัดจำหน่ายโดยโซนี่พิกเจอร์ซี ลิสซิ่ง ประมาณนั้น โอเคทุกคนผมอ่านวิกิพีเดียเอานะ บทอภิปรายของวิกิพีเดียผมอ่านมาทีหลัง กำกับโดยบ๊อบผมไม่เอานามสกุลนะ กำกับโดยบ๊อบปีเตอร์แล้วก็ ลอนเน่ อำนวยการสร้างอาเว อามี ไม่ใช่อามินนะทุกคนอย่าจำผิด แล้วก็ พลิ นะ แล้วก็ซี แล้วก็ โอเคผมอ่านไม่ออกตัดคนนี้ไปก็แล้วกัน เดี๋ยวผมไปหาข้อความเดี๋ยวผมไปหามาอีกนะทุกคน เดี๋ยวผมไปหามาอีกทุกคนนะ ข้อมูล อันนี้ผมอ่านสดๆเลยนะทุกคน แป๊บนึงผมจะต้อง จ้องคอมเป็นระยะใกล้ๆหน่อยนะสไปเดอร์แมนพังงาน สู่จักรวาลแมงมุม อ๋อผมอ่านอันเดิมนี่นะ เดี๋ยวผมจะไปหาบักโมราเลส ผู้จัดพิมพ์มาร์คเวย์คอมิก นี่ก็คือบักโมราเลสที่ทุกคนตามหากันนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงคลิกสุดไพเราะอีกครั้ง นะทุกคน ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์นะครับ สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมนะสมควรได้แล้ว ติดลิขสิทธิ์เยอะขนาดนี้สมควรได้ จ่ายเป็นล้าน แล้วที่ติดลิขสิทธิ์มากขึ้นไปอีกเพราะว่ามันมีรองเท้าไมเคิลจอร์แดนทำให้ผมอยากได้มันนะตอนนี้ จากงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 91 โอ้ผ่านมานานแล้วเนี่ย ซึ่งในเรื่องนี้มีคนไทยหนึ่ง คนอยู่ในทีมแอนิเมชัน ร่วมงานทำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยคือธนาวัฒน์ขันธรรม เนี่ยนะชาย นายธนวัฒน์ขันธรรมเนี่ย เขาได้ทำความฝันของตัวเองเป็นจริงนะทุกคนสมัยนั้นอะตอนที่อเมริกามันมีแอนิเมชัน ชาวไทยใฝ่ฝันอยากจะไปโอ้อยากเป็น animator ที่นั่นโอ้ ประมาณนั้นนะทุกคนเขาก็ได้ทำความฝันเป็นจริงแล้วนะทุกคน ความฝันของเขา เป็นจริงแล้วนะทุกคนก็ยินดีให้กับนายธนวัฒน์ขันธรรมนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจกับตัวเองนะ ที่ทำความฝันเป็นจริงก็ขอบคุณและดีใจด้วยกับนายธนวัฒน์ขันธรรมที่ได้ไปเป็น animator ที่นั่นนะทุกคน โอเคผมพูดยาวมากแล้วเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลอื่นๆดีกว่าอันนี้ผมอ่านสดๆเลยนะทุกคนอาจจะเจอผมอ่านเรื่องอื่นอยู่ คราวนี้มาเข้าเรื่อง Nike Jordan ที่ทำให้ เรื่องนี้มันติดลิขสิทธิ์อย่างมากนะNike Jordan ก็ ถ้าหาซื้อมือสองก็อาจจะเป็นพันแหละ ก็ถือว่าแพงมากสำหรับผมแล้วนะ แต่หลักหมื่นเนี่ยก็คือมือหนึ่งใช่ไหม นั่นแหละ Nike and Jordan ที่มันเท่ได้เพราะว่ามันมีเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน คนโปรโมทรองเท้านี้ก็คือไมเคิลจอร์แดนอย่าจำสลับกับไมเคิลแจ็คสันนะทุกคน ใครไม่ชอบเรื่องดาบพิฆาตอสูรปัดข้ามไปเลยเพราะผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะทุกคน เอาทุกคนเรามากับเรื่องกันดีกว่า Nike Jordan เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์ Nike นะก็ตามชื่อแหละ ใน Jordan Man Shoes Choice ผมจะอ่านว่า S hour ไม่ได้Nike Air Air One Max Cycle เห็นผมวัยป.4 เนี่ยผมก็อ่านภาษาอังกฤษเป็นนะแต่แปลไม่ได้ โอเคทุกคนได้ยินเสียงไพเราะที่ดังสนั่นจนไปถึงกรุงเทพมานานแล้ว นะ ผมจะจบคลิปตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าผมต้องถึง10 นาทีก่อนขึ้นไป อย่างน้อยให้ได้10 นาทีเหอะถ่ายคลิปนี้ทุกคนจะได้ฟังเพลินๆเหมือนกับการกล่อมนอนนะ อ่ะกลับเข้าเรื่อง Nike Jordan ดีกว่าเอ้ยเรามาพูดเรื่องอันนี้ดีกว่า เรามาพูดเรื่องอันนี้นี่หว่า แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะพูดตาม ความรู้สึกตัวเองก็ หนังเรื่องนี้ สมควรได้รับออสการ์ฮะหนังดีจัด หนังดีขนาดนี้สมควรได้รับออสการ์มี figure แฟนด้วย แฟน figure โอ้โหมีชุดด้วยนะทุกคนผม มาหาดูผมอ่านสดๆหาสดๆผมขี้เกียจจำฮะอ่านสดๆเลยให้ทุกคนฟังมันก็อาจจะแบบมีพูดติดๆขัดๆเพราะว่าผมพูดสดนะอ่านสดนะฮะ ไม่ได้อะไรนะพูดสดอ่านสดเลยนะทุกคน ไม่ค่อยมีภาพประกอบเยอะนะ โดยเรื่อง Nike Jordan เนี่ยมันก็อาจจะ ทุกคนคิดเอาก็แล้วกันนะมันดีตรงไหนนะ Nike Jordan แต่ผมชอบมากฮะ ความฝันของลูกผู้ชายนะอยากได้ Nike Jordan เป็น ของฝันทาง เป็น สิ่งของทางจิตใจนะที่ทำให้ทุกคนนั้น มี ความสุขกับมันนะถึงแม้มันจะช่วยอะไรคุณไม่ได้แต่มันก็มีความสุขนะ มันทำให้เรามีกระจิตกระใจทำอะไรมากขึ้นเพราะคุณมี Nike Jordan เข้าเรื่องไมล์โมราเลสดีกว่าทุกคน ผมอุตส่าห์เตือนแล้วนะว่า อย่าฟังตอนนี้ข้ามไปเลยดีกว่าเพราะว่าผมเอาไมค์จ่อปากเลยนะทุกคน ปกติพูดเสียงดังด้วยคลิปนี้ ทุกคน ถ้าพูดนะ ไมล์โมราเลส มันเหมือนวัยรุ่นเมกาที่เหมือนปีเตอร์ปาร์เกอร์แหละ อยู่ๆก็ได้เป็นแมง อยู่ๆก็ได้เป็นไอแมงมุมแล้วอยู่ๆก็ได้ช่วยคนเฉยเลยทั้งที่ไม่อยากช่วย ไอไมล์โมราเลสเนี่ยมันมาสืบทอดพลัง ไม่ใช่สืบทอดพลังไททันนะทุกคนอย่าจำผิด ทุกคน เรื่องนี้ทุกคนน่าจะชอบเพนนีปาร์เกอร์นะ หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มขนาดนี้โอ้โหมีคนไปวาดรูปด้วย บอกเลยใครลูกได้ลูกหน้าตาอย่างนี้ต้องมีชื่นชมบ้างแหละ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงคลิกสุดไพเราะเป็นครั้งสุดท้ายนะ ที่มันดังได้ไม่ใช่อะไรนะติดลิขสิทธิ์เยอะโอเคผมพูดคำเมื่อกี้ไป2 ครั้งแล้วนะ จอแดนควรโปรโมทฮะเพราะว่าบักไมโมราเลสมันใส่รองเท้านี้
อะไร
คุยกับคนดู ดูสิพูดหัวข้ออะไรเดี๋ยวให้ทุกคนฟัง เสียงสุดไพเราะของพี่ผม โอ้ฟังเอ้ยพูดอะไรสักอย่างดิ
เข้าไปเห็นปู่ไหม
ไม่เห็นปู่ ปู่ไปไหนก็ไม่รู้ อยู่ในห้องหรือเปล่า ไม่อยู่ใช่ไหม โอเคผมมีปัญหาทางครอบครัวนะเมื่อกี้ที่ผมพูดไปผมไม่ได้พูดกับคนดูนะผมพูดกับครอบครัวตัวเองนะ เป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกป้านะอาญาติพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รู้จักผมนะ ในนามปากกาที่ว่า เด็กเกิดจากนรกฮะไม่ใช่อิฐเกิดจากนรก ถึงผมมีภาพให้คุณดูน้อยนะ คุณอาจจะได้เห็น ไมโมราเลสตั้งปุ้งโง่ๆอยู่ตรงนี้นะใครฟังอีกรอบใครไม่อยากฟัง ข้าม จบคลิปนี้ไปเถอะทุกคนผ่านมานานแล้ว เดี๋ยวมันจะจำกัดเวลานะทุกคนเดี๋ยวผมจบคลิปก่อนแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่